สวัสดีค่ะ เฟื่องเป็นตัวแทนจากทาง The Act Khonkaen นะคะ ขอขอบพระคุณทางโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้สั่งซื้อหนังสือจากทาง The Act Khonkaen ไปจำนวน สองร้อยห้าสิบ กว่าเล่มค่ะ เพื่อให้ลูกๆนักเรียนได้ฝึกทำข้อสอบ ได้ฝึกทำโจทย์ เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะสำหรับหนังสือของทาง The Act นะคะ ที่เข้าห้องสมุดโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยนะคะ ก็จะมีในส่วนของ NETSAT ค่ะ เก็งแนวข้อสอบ NETSAT นะคะ เล่มนี้จะรวมทั้ง สาม วิชาจะเป็นความฉลาดทั่วไป ด้านภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ด้านคณิตศาสตร์ค่ะ แล้วก็เก็งแนวข้อสอบ NETSAT อันนี้จะเป็น NETSAT สอง นะคะ รวมความฉลาดรู้เฉพาะด้าน ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ด้านฟิสิกส์ ด้านเคมี และก็ด้านชีววิทยาค่ะ แล้วก็ในส่วนของรวมเฉลยข้อสอบ NETSAT บวกเก็งแนวข้อสอบเสมือนจริง อันนี้จะมีทั้งหมด หก วิชาด้วยกันนะคะ จะมีวิชาฟิสิกส์ วิชาชีววิทยา วิชาเคมี วิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาไทย และก็วิชาภาษาอังกฤษค่ะ ส่วนหนังสือสรุปเนื้อหาออกข้อสอบ NETSAT อันนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สาม วิชาด้วยกันค่ะ จะมีหนังสือวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาไทย และก็วิชาภาษาอังกฤษค่ะ น้องๆทุกคนอย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบที่ห้องสมุดโรงเรียนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจับจองเป็นเจ้าของหนังสือของตัวเอง สามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่ The Act ได้ทุกช่องทางออนไลน์ค่ะ และสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายกับทาง The Act Khonkaen ค่ะสำหรับโรงเรียนอื่นๆ ที่ต้องการสั่งซื้อหนังสือกับทาง The Act เพื่อให้ลูกๆของท่านได้ฝึกทำข้อสอบ สามารถที่จะติดต่อสอบถามกับทาง The Act ได้โดยตรง หรือว่าผ่านช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางของ The Act และเลือกรับสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมาย แล้วพบกันที่ The Act Khonkaen ขอบคุณมากค่ะ